ที่ฉันคิดถึง เธอคือคนเดียว เธอคือคนเดียว ที่ฉันคิดถึง เดี๋ยว คือผมจะร้องเพลงคนเพลงเหนือไง แต่ทำนองมันให้เพลงนี้มากเลยอะ บ้า เดี๋ยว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 จะร้องเพลงเหนือให้ฟังละ อะไรนะครับจริงป่ะครับเนี่ย เพราะเธอคนเดียวที่ฉันคิดถึงว่ะ เขินตัวเองแล้วไงวะขอเพลงพี่สาวครับหน่อยครับ อ่ะได้ได้ได้พี่สาวครับเหรอ อ่ะ อืม ลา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  ลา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  ลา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  ฮู พี่สาวครับ สวัสดีครับปี้ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อ ถ้าจำบ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมมาเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เอามาเป็นแฟน ปีเลยฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปี้แล้วครับ จะฮักปี้บ่มีนาย ไม่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ สวัสดีครับ ไม่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะลาลาลา ลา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  ลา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  ลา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  เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน โอ้ต่ำผมยังละอ่อนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เอามาเป็นแฟน ปีเลยฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักปี้แล้วครับ จะฮักปี้บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ บ่อยากเป็นน้องใจแล้วล่ะ บ่ อยากเป็นน้องใจลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฮูฮู วู้จบ โอ้ยคิดถึงมากเลยไม่ร้องเพลงเหนือมานานมาก ไม่อยากเป็นพี่สาวเหมือนกัน ถ้าจะอันถ้าไม่อยากเป็นพี่สาวก็เป็นคนในใจผมได้ก็ครับเอ้ยอ้วนอย่างเนี้ยเขินไปหมดเลย น้องเอาแครอทมาฝาก <laughs> น้องเอาแครอทมาฝาก อยากให้เธอได้กี่ใช่ปะ ผามีวิตามี ไม่ตอกี่ขอแพ้ โอ้เอาแครอทมาฝากอุ้ยจำได้เลยตอนนั้นเด็กมากพ่อเหมือนพ่อแม่หรือพ่อเนี่ยเปิดให้ผมฟังแล้วเป็นเด็กดอยใส่ชุดสีแดงแป๊ดเลยน่ารักมาก ไม่เหมือนเพื่อนแล้วเอ้ย คิดมากกว่าเพื่อนเหรอ เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัว กีดกันหน่อย เดี๋ยวผมจะเล่นเพลงนี้ครับผมเพลง ไอ้คนจนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับทุกคน เพลงนี้ผมบอกเลยว่า ทุกคนต้องตั้งใจฟังนะฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่ ไอ้คนจนจะต้องทนปั่นรถถีบ จะไปถีบอีน้อง <laughs> จีบจีบจีบโทษโทษโทษ ไอ้คนจนจะต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปัง อ้ายเลยฟังขี่รถถีบออกมา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา อ้ายคนจนบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จะได้ กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสาวห้ากายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป แล้วเอิ้นออกไป เอิ้นว่าไดดี ไอ้สลายไปไหนมาเจ้าอะกะ โอ้ยเขารถดังนี่หยังคนกับรับคนใครรับใครนอนอยู่เนาะ ตึ๊ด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 อ้ายได้ยินหนึ่งมานักใจแต่ว่า จะขายนาซื้อรถถัง รถถังวะจะขายจะขายนาซื้อคาวาสักกัน โหคาวาเก่ามากนะพอไปถึงอ้ายก็เบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอ้ายก็เบิ้ลน้ำมัน อีน้องแกนควันตายจ้างมันสามอเตอร์ไซค์ ดึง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  กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสาวห้ากายได้ไป ร้อยสาวห้า น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไป น้องได้ยินก็ฟังลูกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป ไอ้สลายไปไหนมาเจ้า อ้ายได้ยินอย่างมานักใจแต่ว่า จะขายนาถือซื้อรถถังสักกันอ่ะรถถังรถถังอ่ะ พอไปถึงอ้ายก็ล่นทับมันโอ้โหดมาก พอไปถึงอ้ายก็ล่นทับมัน อีน้องแบนแบนตายจ้างมัน รถทับตาย Say Mahagita Mahagita hi the friends hi เอารถถังมาเหยียบนะฮะเหยียบเหยียบแล้วเหยียบอีกนะฮะ อ่าเพลงอะไรนะ เอ็นดูจ้าเอ็นดูเจ้าจัง อ๋อเจ้าเอ๋ยเคยรู้หรือไม่ รถทับตายอ่ะโดนรถโดนรถถังครับโดนรถถังขับตายอะครับ มันก็จะไม่เหลืออะไรเลย <laughs> มันจะแบนแต่แต่ เอาเงินเอาเงินที่ขายนาไปซื้อรถถัง แสดงว่าต้องรวยขนาดไหน ตายแล้วมั้งตายแล้ว อ่ะเพลงสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปนะครับ เพลงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาใจ เอ่อใครเป็นแฟนคลับพี่บิวกินพีพีบิวกินนะครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงกีดกันให้ฟังนะฮะ ใครและใครจะรู้ว่าความรัก โอ้ยอ่านไม่ได้อ่ะ ขออนุญาตขออนุญาตขอโทษขอโทษขอโทษ โอเค ใครเราใครจะรู้ว่าความรัก แม้รักจะต่างคนไม่รู้จัก แต่ปากใจเพียงครั้งเดียว ติดใจไปชั่วกาล พยายามที่เราสองได้ผ่านพบ รบเรื่องราวอดีตที่เรารัก เธอคือความรักแท้ที่ฉันรอมานานนาน แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางไปทางไม่เป็นดังใจ ถ้าจะให้เราพบยังต้องกัน กีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย จบแล้วฮะ จะหลับแล้วผมจะให้ทุกคนหลับฮะใครหลับให้ผมได้บ้าง แต่หลับเถอะ <laughs> ผมก็ จะไปแล้วเหมือนกันนะครับ อะไรอะ บอกพี่ขิมเหรอบอกพี่ขิมครับพี่ขิมครับตั้งใจทำงานนะครับ ร้องไห้พี่เปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าผมไม่ได้ร้องไห้นะ โอเคครับเออ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคน น่าจะชื่นชอบนะครับอิ่มเอิมกับ อะไรก็ไม่รู้นะที่ผมไลฟ์นะครับผมก็ขอบคุณที่ เหงาๆก็เข้ามาดูกันนะครับขอบคุณมากนะครับผม นะฮะ อยู่ต่อเลยได้ไหมล่ะ อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป ก็ไว้เจอกันรอบหน้านะครับอย่าลืม ฝันดีนะครับฝันดีห่มผ้าให้อุ่นๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมทานอะไรอุ่นๆก่อนนอนนะครับผมซึ่งปกติผมก็ไม่ได้กินอะไรอุ่นๆนอนอยู่แล้วนะครับก็คือหลับไปเลยนะ แต่ว่ามันเป็นผลดีให้กับ ร่างกายเรานะครับเดี๋ยวก็ จะไปแล้วนะครับ ผมจิ้มตาแล้ว ใช่ ยังไม่หายคิดถึงเลย ผมจะอยู่ให้ทุกคนผมจะให้ทุกคนหายคิดถึงผมไม่ได้นะครับทุกคนต้องคิดถึงผมตลอด และผม ก็จะคิดถึงคุณเหมือนกันครับ <laughs> หรอ <laughs> อะไรเนี่ย อากาศร้อนอะ บ๊ายบายนะเธอขอบคุณนะครับเออฝัน คนเท่ของพี่อยู่คนเท่ว่ะเอาเรื่องโอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยครับผมไว้เจอกันนะครับ โอเคครับ ฝันดีนะ